ผมจะบอกเลยให้ ถ้าใครนั้นได้ดูคลิปที่ผมบอกว่าเป็นคนตัดต่อช่องผมตัวปลอมนะครับ บอกเลยว่าไม่ใช่ อันนี้คือหลักฐานนะครับ มาดูคลิปวิดีโอนี้พร้อมกับผมด้วยกันมา มาในไลน์ของเพื่อนผมนะครับ มาร์ค หรือว่าคนตัดต่อของผมนั่นเอง ดูนะ ฟัง
รู้อะไรไหมว่าคุณกำลังเข้าใจผิด
ตอแหล อีอิสตอแหล มีคนมาตอแหลในช่อง
คุณดูนะว่าคุณปิดไป เอาอันนี้มันปิดอยู่อ่ะ เดี๋ยวไปคลิปหนึ่ง อ่ะคลิปนี้แล้วก็โอ้แป๊บหนึ่ง นี่ ผมจะพิมพ์คำว่า tree นะแล้วดู มันคือผม ผมใช้ ไอ ดี ในคอม <laughs> เนี่ยมันคือความคิดเห็นของ
โดนเปิดเผยซะได้ และอีกเรื่องหนึ่งครับ ที่ผมน่าจะรู้ และผมก็ก็กำลังตามหาปุ่มที่สามารถแบนคนได้อยู่ นั่นก็คือคนนี้เขามาด่าผม แค่จะเล่นให้ดูเฉยๆว่ามันเล่นยังไง ก็ด่า อิผี ด่าผมว่าอิผี ดู
คุณตอนนี้ช่วงนี้คลิปของคุณยอดวิวพุ่งสูงไงแต่ว่า คุณรีบทำคลิปด่วนเลยเพราะว่า ใช่มีคนด่าคุณ
โอเค ผมจะวาร์ปไปที่ช่องของคนที่มันด่าผมว่าอีผีแล้วกันนะครับ เยี่ยมมาถึงแล้ว คอมเมนต์ไม่ได้ด้วย ว้าว ชัวร์ นี่แล้วกัน คลิปนี้คอมเมนต์ได้ไหม ได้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  ด่าครับเลย ไม่ดีกว่าอย่างนี้ดีกว่า แล้วก็ทำการ ใช้อีโมจินี้เหมือนเดิม อือฮึอีโมจิคำหยาบคาย อะไรวะ มาได้ไงวะเนี่ย เออ ก็มาไง คิดว่าไม่มาเหรอ ฟังเสียงผมดื่มน้ำแบบ เอ เอส เอ็ม อาร์ นะครับ มันสิ่งที่น่าเกลียดมากเลย น้ำกระป๋องเนี่ย แต่ว่าผมก็ดื่มมันได้ มาได้ไงวะเนี่ย อ้าว มันให้หัวใจตัวเองด้วย ห่วงตัวเองมาก โอเคครับ แค่นี้แหละครับ บาย